ถูกปะโลกมันเปลี่ยน แสดงว่า เราอยากได้อะไรเนี่ยพฤติกรรมมันเปลี่ยนเราก็กดซื้อเอาเลยผ่าน TikTok Shop ผ่าน Shopee Lazada ด้วยใช่ไหมทุกวันนี้พวกเราบางคนก็ซื้อบางคนก็ยังไม่ซื้อ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าไม่เป็นไรอ่ะทีนี้ นะ แอปทุกแอปเนี่ย นะโอเค แอปทุกแอปเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนร้านค้านั่นแหละ เปรียบเสมือนร้านค้าออนไลน์นี่แหละทีนี้เนี่ย รูปแบบทำการตลาด โอเค แอปใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะยอม ทำการตลาดยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อที่จะไปขยาย user ให้ผู้คนโหลด จัดโปรโมชั่นบ้างโฆษณาบ้างจ้างดาราบ้างให้คนมาโหลด ถูกปะประมาณนั้น นะพอมีคนโหลดปุ๊บเขาก็ขายได้ เคลียร์ไหม อ่ะและทีนี้เนี่ย และแอปเหล่านี้ ก็เป็น Affiliate Marketing ด้วย มันหมายความว่ายังไง Affiliate Marketing หมายความว่า อ่าเขาเปิดโอกาสให้เราเนี่ยมาช่วยเขา ขายสินค้าผ่านลิงก์ Affiliate นี่นะ หมายความว่า มันจะมา disrupt ธุรกิจขายตรง สต็อก dropship ต่างๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยสามารถ นะไปโฆษณาสินค้า โดยที่เราไม่จำเป็นต้องจะเป็นเจ้าของ ความหมายก็คือว่า ลองนึกภาพตามนะสมมติถ้าเราเราไปเข้าร่วม Affiliate โปรแกรมใช่ไหม เราแค่ไปคัดลอกลิงก์สินค้าที่อยู่ในแอปเขา แล้วเราก็ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเอง เราโพสต์ลิงก์ไปนะเราโพสต์ลิงก์ไป แล้วถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาซื้อสินค้าตัวนั้นนะผ่านลิงก์เรา โอเคเราก็จะได้ค่าคอม ยกตัวอย่างเช่น อ่าผมเข้าไปในแอปสักแอปหนึ่งโอเค แล้วก็เป็นพัดลม ผมก็ไปคัดลอกลิงก์พัดลมเนี่ยไปโพสต์ในเฟซผม บังเอิญน้องเดินน้องแวะเข้ามาในเฟซผม มากดซื้อพัดลมผ่านลิงก์ผม น้องได้น้องเนี่ยจะได้พัดลมไป ผมได้ค่าคอมเพราะว่าผมไปช่วยเขาขยาย อ่ะ นี่เขาเรียก Affiliate Marketing มีใครเข้าใจไหม ง่ายๆก็คือว่าเรามาช่วยเขาขายสินค้าผ่านลิงก์นั่นแหละ เข้าใจไหมครับ เราไม่ต้องเป็นเจ้าของสินค้า ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแพ็ค เราแค่มาช่วยเขาขายสินค้าผ่านลิงก์ โดยใช้โซเชียลมีเดียของเรานี่แหละในการโปรโมท มีใครเข้าใจ หรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้โซเชียลมีเดียของเรานี่แหละให้มันเกิดประโยชน์ ให้ให้เข้าใจ concept ก่อน Affiliate คือแบบนี้ อ่าเพราะฉะนั้นการที่ทำ Affiliate ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเลยก็ได้ แต่จะต้องมีความรู้เรื่องงานขาย อาจจะไม่ต้องมีความรู้เรื่องงานขาย แค่มีสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองคุณอาจจะเอาลิงก์ตรงนี้ไปส่งในแชทก็ได้